บุกจับคู่รักรัสเซียประกอบธุรกิจเช่ารถที่พักเถื่อนบนเกาะพะงัน เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวให้กวดขันจับกุมความประพฤติชาวต่างชาติที่กระทำความผิดและส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยได้เข้าจับกุมผู้ต้องหาชาวต่างชาติ สาม ราย โดยตำรวจท่องเที่ยวได้รับแจ้งจากชาวบ้านร้องเรียนว่ามีชาวต่างชาติประกอบธุรกิจเช่ารถจัดตั้งบริษัทในลักษณะนอมินี โดยไม่ได้รับอนุญาตเจ้าหน้าที่จึงประสานผู้ใหญ่บ้านเข้าตรวจสอบ พบนายโอเล็กสัญชาติรัสเซียอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนั่งอยู่บริเวณใต้บ้านและนางอีแคทเธอรีนาสัญชาติรัสเซียอายุ สามสิบแปด ปีกำลังใช้โน้ตบุ๊กเปิดเว็บไซต์ Booking Selenda ที่ระบุข้อมูลการจองห้องพักอย่างชัดเจน นายโอเล็กให้การว่าตนไม่ได้ประกอบธุรกิจเช่ารถแต่ได้ร่วมมือกับนางอีแคทเธอรีนาประกอบธุรกิจที่พักมูนเวบังกะโลโดยทั้งคู่จะทำงานอยู่ที่บ้านพักคอยตอบข้อมูลลูกค้าผ่านแอปพลิเคชัน WhatsApp และลงข้อมูลการจองห้องพัก เจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้งสองไปยังมูนเวบังกะโลซึ่งตั้งอยู่บ้านศรีธนูหมู่แปดตำบลเกาะพะงันและเมื่อตรวจสอบแผนกต้อนรับไม่พบเอกสารใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมหรือที่พักนายโอเล็กและนางอีแคทเธอรีนาสารภาพว่าบังกะโลเจ็ดห้องคิดค่าเช่าวันละห้าร้อยบาทต่อห้องไม่มีใบอนุญาตจริงเข้าใจผิดว่ามีเพียงหนังสือรับรองบริษัทก็เพียงพอแล้วนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตรวจสอบบริเวณบ้านพักบังกะโลและพบนางล่าสัญชาติเมียนมาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังให้บริการลูกค้าอยู่ภายในห้องพักนางล่าให้การว่านายโอและนางอีแคทเธอรีนาเป็นเจ้านายจ้างตนมาเป็นพนักงานต้อนรับและแม่บ้านได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาดำเนินคดีนายโอเล็กร่วมกันประกอบธุรกิจบังกะโลโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นคนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้และเป็นนายจ้างจ้างคนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ส่วนนางอีแคทเธอรีนาร่วมกันประกอบธุรกิจบังกะโลโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นคนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ส่วนนางล่าเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้โดยเรื่องนี้ต้องมีการขยายผลต่อเรื่องการประกอบจดจัดตั้งบริษัทในลักษณะเข้าข่ายนอมินีหรือไม่เพราะพบเงินหมุนเวียนในบัญชีหลายล้านบาทในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาอีกทั้งมีการโอนเงินเพื่อหลบหนีตบตาเจ้าหน้าที่ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนหากตรวจสอบแล้วพบพยานหลักฐานจะเอาผิดทุกคนที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.เกาะพะงันเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งก็เป็นที่รู้กันของคนในพื้นที่หรือในจังหวัดสุราษฎร์ดีว่าตอนนี้ชาวต่างชาติได้เข้ายึดทำธุรกิจทั้งที่พักและเช่ารถจำนวนมากบางเพจก็ได้โพสต์ข้อความทวงคืนเกาะพะงันกันด้วยในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและในฝั่งของตำรวจก็ได้เร่งกวาดล้างจับกลุ่มชาวต่างชาติที่เข้ามากระทำผิดกฎหมายในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง